ก่อนหน้าที่ฟองจะมาเจอผลิตภัณฑ์ของ Shuangdi นะคะ ฟองได้มีปัญหาเรื่องการนอนหลับค่ะ ก็คือฟองจะตื่นช่วงประมาณตีสามถึงตีห้าทุกวันนะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็จะนอนไม่หลับค่ะ รวมถึงกับพอเวลาตื่นแล้วเนี่ยร่างกายเราก็จะอ่อนเพลีย เราจะไม่รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าค่ะ แต่หลังจากที่ฟองได้ทดลองนะคะ เอ่อเห็ดหลินจือของ Shuangdi นะคะ ตั้งแต่คืนแรกเลยค่ะ ที่ฟองชงทานก่อนนอนเนี่ยก็ปรากฏว่าคืนนั้นเนี่ยฟองสามารถนอนหลับสนิทค่ะ แล้วพอฟองรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าเรานอนหลับเต็มอิ่ม แล้วก็รู้สึกว่าร่างกายเราอ่ะสดชื่นมีพลังงานกระปรี้กระเปร่าค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ฟองประทับใจมากเลยก็คือตัว พี คิว คิว ค่ะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องการชะลอวัยนะคะ เพียงแค่ฟองได้ทดลองค่ะ แค่สองซองนะคะ เอ่อปรากฏว่าริ้วรอยอะค่ะ ที่อยู่บนหน้าผากเนี่ยแลดูตื้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะ ฟองก็สั่งสต็อกไว้นะคะ ก็คือตัวเห็ดหลินจือเนี่ยห้านะคะ แล้วก็ พี คิว คิว ห้าค่ะ